2.5 รู้จักเคยได้ยินไหม เคยได้ยินนะคะมันเป็นฝุ่นขนาดเล็กมากเลยนะคะบางคนสงสัยว่า PM 2.5 คืออะไรมันเป็นฝุ่นขนาดเล็กมากถ้ามันเข้าไปในจมูกเรา มันจะเข้าไปที่ร่างกายมันจะลงไปที่ปอดนะคะแล้วมันจะทำให้ป่วยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือผู้ที่สุขภาพไม่แข็งแรงนะคะจะเกิดอาการป่วยได้ง่ายมีโอกาสปอดติดเชื้อนะคะมีโอกาสเสียชีวิตได้นะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆฉะนั้นแมสเนี่ยมีประโยชน์อยู่นะคะอาจจะป้องกัน แต่ว่าถ้าจะเป็นหน้ากากที่ป้องกัน PM 2.5 ได้ต้องเป็นหน้ากากที่เวลาเราไปซื้อเขาจะระบุไว้ข้างหน้าซองเนาะไม่รู้ว่าใครเคยเห็นหรือเปล่านะคะเขาจะระบุว่าป้องกัน PM 2.5 ได้เพราะว่าต้องเป็นหน้ากากชนิดพิเศษไม่งั้นเนื่องจากอนูของฝุ่นมันเล็กมากๆนะคะก่อนที่จะทำพิธีเปิดแล้วก็พูดคุยกับพวกเราเนี่ยก็ ให้พวกเราดูแลรักษาสุขภาพตัวเองก่อนเพราะเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะเพราะเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะท่านผู้ปกครอง วันนี้ไหนใครเป็นผู้ปกครองยกมือหน่อยค่ะเป็นผู้ปกครองเป็นผู้ดูแลใช่ไหมคะเป็นผู้ดูแล ไหนใครเป็นสมาชิกในบ้านซึ่งเป็นผู้พิการยกมือครับยกมือสกิดเด็กๆยกมือหน่อยโอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับยกมือสูงเลยเอามือลงเอามือลงโอเคเก่งมากเก่งมากนะคะฉะนั้นวันนี้ต้องฝากผู้จัดเนาะเนื่องจากเรามีทั้งผู้ดูแล และผู้พิการอยู่ด้วยกิจกรรมต้องดูปฏิกิริยาน้องๆด้วยเนาะถ้าเริ่มเบื่อเริ่มอะไรเนี่ยต้องหากิจกรรมให้ทำแล้วนะคะเพราะน้องๆอาจจะนั่งฟังได้ไม่มากเท่ากับท่านผู้ปกครองนะคะแต่อย่างไรก็ตามหัวหน้าก็ดีใจมากนะคะที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะหนึ่ง ดีใจที่ได้มีโอกาสสนับสนุนต้องบอกว่าสนับสนุนงบประมาณนะคะให้กับ ชมรมนะคะ ผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญานะคะก็ มีความยินดีมากๆแล้วก็อยากให้งบประมาณที่ท่านได้รับไปเนี่ยได้เกิดประโยชน์กับ ครอบครัวที่ต้องดูแลนะคะหรือมีสมาชิกในครอบครัวเป็นผู้พิการทางสติปัญญานะคะวันนี้ท่านนายกมาด้วยตัวเองเลยนะคะเดินทางมาจากกรุงเทพมาด้วยตัวเองเลยก็ถือว่าท่านได้ให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ ใน2วันนี้เราจะมาอยู่ร่วมกันนะคะมามีกิจกรรมร่วมกันใครเคยมานอนที่โรงแรมนี้บ้างคะยกมือใครเคยมานอนที่โรงแรมนี้ยกมือไหนใครมาโรงแรมนี้เป็นครั้งแรกเลยยกมือค่ะใครมาครั้งแรกเลยโอ้โห นะคะฉะนั้นนะคะ2วัน1คืนนะคะเราจะมานอน ช่วงนี้ที่บ้านร้อนไหมคะร้อนไหม ร้อน เดี๋ยว2วันนี้เราจะลืมอากาศร้อนๆที่บ้านไปเลยเป็นไงคะ อยู่ห้องแอร์ตลอดเลยนะคะ ดีไหมคะ ดีนะคะ ข้างนอกเนี่ยอุณหภูมิเกือบ 40 แล้วนะคะ ร้อนมากนะ ฉะนั้นอยู่เนี่ยอย่าหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีพักให้ทานน้ำชากาแฟกลางวันก็ทานอาหารที่โรงแรมนะคะ คืนนี้ก็นอนบนเตียงนุ่มๆนะคะ หอมๆนะคะ ให้มีความสุขถือว่าเป็นการมาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศ เพราะว่าหัวหน้าเข้าใจว่า หลายครอบครัวเนี่ยโอกาสที่จะได้พาน้องๆหรือสมาชิกในครอบครัวที่เป็นผู้พิการเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาส จริงไหมคะ ไม่ค่อยได้พาสมาชิกซึ่งเป็นผู้พิการออกไปเที่ยวข้างนอก อันนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ค่อยได้พาไป ส่วนหนึ่งอาจจะผู้ดูแลก็ต้องทำงานมีภาระถูกไหมคะ สองมันก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ ถ้ามาพักเองหรือว่าต้องพาไปเที่ยวไปค้างคืนที่ไหนก็มีค่าใช้จ่ายค่าห้องค่าโรงแรมก็ไม่ใช่น้อยนะคะ หลักพัน แต่วันนี้นะคะ เราเชิญทุกท่านมาเนี่ย ดูแลทุกอย่างเลยนะคะเดี๋ยวดูแลทุกอย่างเลยนะคะ ที่พักอาหาร3มื้อเลยนะคะ อาหารว่างอีก2มื้อ ค่าพาหนะด้วยค่ารถนะคะ ฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยมารับประโยชน์ให้เต็มที่ อย่ากังวลนะคะ ไม่ต้องไปคิดถึงหมูหมากาไก่ที่บ้านเราบางคนโอ้มาได้2ชั่วโมง เริ่มคิดถึงแมวที่บ้านแล้วมีไหมคะ มีใครมีแมวมีหมาอยู่ที่บ้านไหมคะ เป็นห่วงไหมคะ ไม่ห่วงเลยดีมาก <laughs> นะคะ ถือว่าเรามาเปลี่ยนบรรยากาศ พาลูกเรา พาญาติเรา พาน้องเรา พาคนในครอบครัวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศ มารับความรู้ มาเติมเต็มองค์ความรู้ใหม่ๆนะคะ ก็วันนี้ในฐานะเป็นทั้งเป็นผู้สนับสนุนงบประมาณนะคะ เป็นผู้สนับสนุนงบประมาณ แล้วก็มาเป็นประธานในพิธีเปิดด้วย ก็ยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้เห็นพวกเรานะคะ เข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะ ขอให้ตั้งใจเก็บเกี่ยวความรู้ที่จะได้รับนะคะ หัวหน้าดูกำหนดการแล้วเนี่ย มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ก่อนที่หัวหน้าจะ บรรยายเล็กน้อยนะคะ ในเรื่องของกฎหมายสวัสดิการสิทธิประโยชน์นะคะ ก็จะมีเรื่องของกฎหมายแรงงานนะคะ บางคนไม่ทราบว่า คนพิการเราก็ทำงานได้นะ ผู้ดูแลคนพิการก็มีสิทธิ์ได้รับการจ้างงานตามกฎหมายเนี่ย เดี๋ยวท่านจัดหางานหรือท่านผู้แทนเนี่ยจะมาคุยให้เราฟังนะคะในช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายท่านนายกสมาคมก็จะมาคุยเรื่องการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับครอบครัว เรื่องของการดูแลเด็กพิเศษนะคะ มีกิจกรรมสานสัมพันธ์ มีเรื่องสิทธิประกันสังคมหมู่อันนี้สำคัญมากนะคะ เรื่องของการจัดตั้งรวมกลุ่มจัดตั้งองค์กรผู้ปกครองคนพิการนะคะ เรื่องการขอรับบริการมาตรา 33 แล้วก็ 35 นะคะ รวมถึงการแบ่งกลุ่มย่อย ขอให้ทุกท่านนะคะเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ตั้งใจ รับความรู้ใหม่ๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าโลกมันไปไกลมากแล้วเนาะ โลกมันไปไกลมากแล้ว กฎระเบียบสิทธิ ข้อกฎหมายต่างๆมันเปลี่ยนตลอดเวลานะคะ เปลี่ยนตลอดเวลา ถ้าเราอยู่บ้านเรา แล้วเราไม่ได้ขวนขวายหาความรู้เนี่ย บางเรื่องเนี่ย เรา ตกหล่นนะคะ พอบางเรื่องเราไม่รู้ปุ๊บเราเสียสิทธิ์เลยนะคะ ไหนใครยื่นได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเรียบร้อยแล้วคะ ใครเป็นผู้ได้รับบัตรสวัสดิการผ่านงวดนี้ ยกมือหน่อยค่ะ เป็นผู้ผ่านได้รับบัตรสวัสดิการยกมือค่ะ ไปยืนยันสิทธิ์กันหรือยังคะ ยืนยันหรือยัง ยืนยันแล้วดีมาก เพราะถ้าท่านไม่ยืนยันนะคะ ท่านจะเสียสิทธิ์เลยนะคะ ท่านเสียสิทธิ์ทั้งเงินสมทบที่ใส่เข้าไปในเงินเบี้ยยังชีพนะคะ จาก 800 ท่านก็ได้ 1,000 ใช่ไหมคะ บัตร สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ย เพิ่มจาก 200 เป็น 300 เท่ากันหมดนะคะ อันนี้ต้องเป็นสิทธิประโยชน์ ซึ่งเดี๋ยวหัวหน้าจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะว่า สิทธิประโยชน์เนี่ย ไม่เฉพาะคนพิการนะคะ คนไทยที่เกิดมาในประเทศไทย มีบัตรประชาชนไทยเนี่ย มันมีสิทธิสวัสดิการมากมายเลย หลายคนไม่เคยรู้เลยใช่ไหมคะ หลายคนคิดว่าสิทธิสวัสดิการ
ยก
สำหรับผู้พิการ
เดินไปเลยเหรอ
มีอยู่หนึ่งเรื่องคืออะไรคะ
มันไม่ถนัด
เงินอะไรคะ
โอเค
เงินเบี้ยใช่ไหมคะ บางคนรู้แค่นี้จริงๆ บางคนรู้แค่นี้จริงๆนะคะว่าถ้าเป็นผู้พิการก็ได้รับเงินเบี้ยยังชีพเดือนละเท่าไหร่คะ 800 ตอนนี้มีบวกให้อีก 200 ถูกไหมคะ ถ้ามีบัตรเนาะ บางคนรู้แค่นี้จริงๆ แต่ในความเป็นจริงนะคะ สิทธิสวัสดิการสำหรับผู้พิการและรวมถึงคนไทยด้วยเนี่ย มีเยอะกว่านั้นมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะคะ ก็ อันดับแรกขอทำพิธีเปิดก่อนนะคะ เปิดการ จัดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งครอบครัวคนพิการทางสติปัญญาจังหวัดพิจิตรนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะตามวัตถุประสงค์ขอให้ผู้เข้าอบรมมีความตั้งใจรับความรู้ใหม่ๆนะคะขอให้มีความสุขได้มากันในการที่มาใช้ชีวิตร่วมกันนะคะบางคนเป็นแม่เป็นลูกบางคนเป็นยายเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องนะคะได้มีโอกาสออกมาอยู่นอกบ้านได้ มาใช้เวลาร่วมกันมีกิจกรรมร่วมกันมาอยู่ในโรงแรมสวยๆมาอยู่ในได้มานอนเปลี่ยนบรรยากาศในห้องพักมีแอร์เย็นๆมีเตียงนุ่มๆไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเสียค่าไฟเนาะถ้าเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนแบบนี้2วันเต็มค่าไฟเท่าไหร่คะเยอะไหมคะเยอะนะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็ขออนุญาตเปิดโครงการเสริมสร้างความเข้มแข็งครอบครัวคนพิการทางสติปัญญาอย่างเป็นทางการค่ะขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ พี่แอลเดี๋ยวให้หัวหน้าบรรยายต่อเลยไหมหรือจะพักก่อนหรือจะยังไง บรรยายต่อเลยเหรอคะ <laughs> โอเคได้เดี๋ยวจัดเลย เราจะเบรกกันตอนกี่โมงดีคะ 10:30 ใช่ไหมเดี๋ยวหิวแล้วนะสัก 10:30 หัวหน้าจะปล่อยแล้วนะคะก็จะไม่ได้ จะเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนเล่าให้ฟังนะคะจะไม่ บรรยายอย่างเดียวนะคะจะไม่เป็นวิชาการอย่างเดียวละเวลาหัวหน้าถามหรือว่า ถามความเห็นอะไรนะคะอยากให้พวกเราตอบขึ้นมาด้วยไม่ต้องกลัวนะคะไม่มีผิดไม่มีถูกบางครั้งหัวหน้าเนี่ยอยากรู้ว่าพวกเราคิดยังไง แล้วก็ มีความเห็นในเรื่องนั้นยังไงเป็นการแลกเปลี่ยนกันสองทางนะคะก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องสิทธิสวัสดิการนะคะก่อนไปถึงเรื่องสิทธิสวัสดิการเราควรจะต้องรู้ก่อนเนาะว่า ผู้พิการ หรือกลุ่มคนพิเศษนะคะถ้าเป็นเด็กๆเราเรียกว่าเด็กพิเศษหรือเป็นผู้ที่มีความต้องการพิเศษนะคะที่เราเรียกว่าผู้พิการในประเทศไทยเนี่ย มีจำนวนเท่าไหร่ตอนนี้นะคะ ในประเทศไทยหัวหน้าจะบอกให้ฟังว่าตอนนี้นะคะ ประชากรของประเทศเนี่ยอยู่ที่ ใกล้ๆ70 ล้านนะคะ เรามีคนพิการเนี่ยอยู่ร่วมๆ2 ล้านกว่านะคะ2 ล้านกว่านะคะ2,100,000ลองเดาสิคะว่า ภาคไหนของประเทศไทย ภาคไหนของประเทศไทย มีคนพิการ มากที่สุด มีภาคเหนือ ภาคใต้ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลาง ลองเดาสิคะภาคไหนมีคนพิการเยอะที่สุดเดาสิ อุ้ยทำไมรู้คะ เพราะอะไรคะเพราะภาคอีสานเป็นภาคที่กว้างใหญ่เนาะมีประชากรเยอะนะคะแล้วก็ อัตราส่วนก็ อาจจะเพิ่มขึ้นถูกต้องค่ะเก่งมากภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มีผู้พิการเยอะมากเลยจาก2 ล้านเศษๆนะคะ มีคนพิการเยอะถึง800,000 กว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่าคนพิการที่พูดเนี่ยนอกจากพิการทางสติปัญญาซึ่งเราหลายๆคนเนี่ยเป็นผู้ปกครองเนี่ยมันมีความพิการประเภทอื่นด้วยนะคะอยากให้มีความรู้ติดตัวกลับไปเนาะไม่ใช่ว่ารู้แต่ว่ารู้แต่ของตัวเองต้องรู้ของเพื่อนๆของคนอื่นด้วยนะคะเพราะในอนาคตมันไม่แน่ ชมรมผู้ปกครองคนพิการ อาจจะได้มีโอกาสช่วยเหลือคนพิการกลุ่มอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ ภาคที่รองลงมานอกจากภาคอีสานคือภาคอะไรคะเดาสิคะ ภาคไหนคะเหนือกลางอีสานภาคใต้ภาคไหนคนพิการเยอะเป็นอันดับสองคะ ยังไม่ถูกภาคไหนภาคไหน ภาคเหนือ พวกเราเนี่ยอยู่ภาคอะไร ภาคเหนือเนาะภาคเหนือตอนล่างถูกต้องค่ะพี่ ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนแต่ว่าเวลาเขาแบ่งเนี่ยเราก็อยู่ในเขตภาคเหนือนั่นแหละ มีเยอะเป็นอันดับสองของประเทศเลยอ่ะเนี่ยมาลองดูตัวเลขกันนี่เห็นไหมหัวหน้าบอกว่าทั้งประเทศเนี่ยเรามีตั้ง2 ล้าน 2 ล้าน โอ้ถ้าตอบได้มีของรางวัลโอ้ขอบพระคุณค่ะ ได้อย่างละหนึ่งชิ้นเอาปรบมือให้ท่านประธานชมรมนะคะ น่ารักมากเห็นไหมคะ ไล่มาเลยกรุงเทพมีเท่าไหร่อยู่ที่ภูมิภาคเท่าไหร่รวมทั้งสิ้นเท่าไหร่นะคะถ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยก็แยกมาเป็นภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้นะคะ ภาคเหนือนะคะเรารู้แล้วว่าของเราก็ไม่น้อยของเราไม่น้อยเลยนะคะภาคเหนือเนี่ยนะคะทีนี้มาดูว่า แล้วใน สาเหตุของความพิการเนี่ย เกิดจากอะไรได้บ้าง นะคะมีตั้งแต่คุณหมอไม่ระบุสาเหตุเอ๊ะทำไมคุณหมอไม่ระบุนะเป็นไปได้นะคะสมัยก่อนที่ระบบการจดทะเบียนคนพิการมันยังไม่ดียังไม่ได้รับการปรับปรุงพัฒนาเนี่ยคุณหมอก็ไม่ระบุไปนะคะอาจจะมีความผิดพลาดเรื่องเอกสารอันนี้เยอะอยู่นะคะ ไม่ทราบสาเหตุบางทีเราก็ไม่รู้จริงเนาะว่าความพิการเกิดจากอะไรนะคะแต่ส่วนหนึ่งนะคะภาวะเจ็บป่วยก็มีนะคะอุบัติเหตุก็มีเป็นพันธุกรรมก็มีพิการแต่กำเนิดก็มีนะคะส่วนใหญ่สำหรับผู้พิการทางสติปัญญา เรามีสาเหตุอยู่ในประเภทไหนคะจาก6ประเภทเนี่ยเราอยู่ในประเภทไหนคะพิการทางสติปัญญาการพิการทางสติปัญญามาจากอุบัติเหตุไหมคะ มาจากอุบัติเหตุไหมคะ ไม่ใช่เนาะมาจากอะไรคะ ส่วนใหญ่ แต่กำเนิดไหมคะ ส่วนใหญ่พิการมีใครไหมคะว่าตอนเกิดมายัง ปกติจนอายุ40มาพิการทางสติปัญญามีไหมคะ หัวหน้าก็ไม่เคยเจอเนาะหรืออาจจะมีแต่ว่าหัวหน้าอาจจะไม่เคยเจอส่วนใหญ่ล่ะผู้พิการทางสติปัญญาเนี่ยเราจะรู้ตั้งแต่เล็กๆเลยถูกไหมคะเราจะรู้ตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะว่าเอ๊ะเขาเรียนหนังสือไม่ได้หรือเขาเรียนแล้วก็ซ้ำชั้น อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราจะรู้มาตั้งแต่เล็กๆนะคะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุของความพิการโดยเฉพาะความพิการทางสติปัญญาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นการพิการมาตั้งแต่กำเนิดนะคะทีนี้มาดูว่าของพิจิตรเรานะคะพิจิตรเรา มองเห็นหรือเปล่าตัวเล็กมากเลยไม่เป็นไรถ้าไม่เห็นเดี๋ยวหัวหน้าจะถามเองนะคะ พิจิตรเนี่ย ทุกคน ลองเดาสิคะ ลองเดาสิคะว่า อำเภอไหน ของพิจิตร มีผู้พิการมากที่สุด เดาสิคะอำเภอไหนคะอ่ะใครตอบถูก ท่านประธานเตรียมของรางวัลให้แล้ว โอ้มีเอกสารด้วยคนฉลาดก็เปิดหาเลยดูสิ ส่งให้แล้วใช่ไหมตายแล้วอย่างนี้ขอเปลี่ยนใหม่ อ่ะหาเจอไหมคะอำเภอไหนของพิจิตร เอาต้องเอาใหม่นะต้องเอาไม่อันนี้มีข้อสอบเฉลยข้อสอบมีอยู่ในเอกสารแล้ว อำเภอไหนคะที่มีคนพิการมากที่สุด
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองถูกต้องนะคะอันนี้ดูในเอกสารใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ยังถือว่ามีความ ฉลาดเฉลียวนะคะในการหาข้อมูลจนเจอนะเพราะตัวเลขเยอะนะถ้าดูไม่ดีเนี่ยมองตาลายเลยนะคะ อันดับหนึ่งใน12อำเภอของพิจิตรนะคะอันดับหนึ่งคืออำเภอเมืองไหนใครมาจากอำเภอเมืองยกมือสิคะ อำเภอเมืองยกมือภูมิใจไหมคะว่าอำเภอเรามีคนพิการเยอะที่สุดภูมิใจไหมคะ ไม่รู้จะภูมิใจดีไหมนะคะเพราะว่านั่นหมายความว่าเรามีคนที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเนาะมีอยู่ในภาวะที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษต้องดูแลเป็นพิเศษมากขึ้นครอบครัวก็อาจจะต้องลำบากเพิ่มมากขึ้นนะคะ ลำดับที่สองนอกจากอำเภอเมืองอำเภออะไรคะที่มีผู้พิการมากเป็นลำดับสอง อำเภออะไรคะ อำเภออะไรคะ หาเจอไหมหาเจอไหม หาเจอไหมคะ เอายังไม่ต้องหาลองเดาสิ ลองเดา ท่านว่าอำเภอไหนเป็นลำดับสองที่มีคนพิการเยอะที่สุดของพิจิตรเรา เดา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 พูดหน่อยพูดหน่อยเดี๋ยวจะหลับ อำเภอไหนคุณแม่ อำเภออะไรนะคะ ตะพานหินคุณแม่คิดว่าตะพานหินหัวหน้าเนี่ยก็เคยคิดแบบนั้น เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าตะพานหินเป็นจังหวัดเป็นอำเภอใหญ่ ใช่ไหม หัวหน้าเนี่ยเคยคิดว่าตะพานหินน่าจะติดน่าจะอยู่ในลำดับ 1-2 เลยปรากฏไม่ใช่คุณแม่ กลายเป็นอำเภอ โพทะเลไหนใครมาจากโพทะเล โพทะเลยกมือแซงตะพานหินนะคะ ตะพานหินเป็นลำดับ3นะคะถ้าดูจากตัวเลขข้อมูลที่ทางศูนย์บริการคนพิการเขาทำให้นะคะตะพานหินเป็นลำดับ3โพทะเลลำดับ2นะคะอำเภอไหนมีจำนวนผู้พิการน้อยที่สุดคะอ้าวช่วยกันคิดสิ สากเหล็กยังไม่ถูกค่ะพี่ อำเภอไหนดีคะอำเภอไหนติ๊กตอกติ๊กตอกอำเภอไหน จำนวนเยอะน้อยที่สุดเลย ไหนใครตอบวังไซพูนเมื่อกี้ได้ยินเสียง ยกมือสิคะใครตอบวังไซพูนมีคุณแม่ด้านหลังนะคะกับทางด้านหน้าวังไซพูนนะคะ น้อยที่สุดก็คือเท่าที่หัวหน้ามีข้อมูลมีอยู่800กว่าคน800กว่าคนเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ในภาพรวมต้องบอกว่าในภาพรวมนะคะ
แตงโม
ในภาพรวมทั้งจังหวัดพิจิตร ในภาพรวมทั้งจังหวัดพิจิตรนะคะตอนนี้เรามีคนพิการ ร่วมๆ 20,000 เศษนะคะ 23,000 คน ก็ไม่น้อยนะคะ 23,000 คน อันนี้เป็นพวกเราต้องรู้เนาะ พวกเราต้องรู้ 23,000 คนเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่พมจ.เนี่ย หรือพัฒนาสังคมเนี่ย จะต้องดูแล สนับสนุน ให้ความช่วยเหลือเพื่อให้มั่นใจว่า คนเหล่านี้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุข ถ้าเขาประสบปัญหา ในเรื่องใด พัฒนาสังคมก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือดูแลสนับสนุน จะสนับสนุนในรูปแบบใดเดี๋ยวหัวหน้าจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะคะแต่อยากให้เราเห็นสถานการณ์ก่อนว่าโอ้ตั้ง 20,000 กว่านะคะ 23,000 เยอะที่สุดก็อยู่ เมืองพิจิตร 4,200 ตะพานหิน 2,300 บางมูลนาค 2,100 นะคะดงเจริญ 1,000 ท่านดูสถิติของอำเภอท่านนะ เวลาไปคุยกับใครก็จะได้บอกได้ว่าโอ้นี่ อำเภอเราก็ไม่น้อยนะคะทับค้อ 1,700 บึงนาราง 1,200 โพทะเล 2,800 โพประทับช้าง 1,800 วชิระบารมี 2,200 วังไซพูน 800 สากเหล็ก 900 กว่า สามงามอีก 1,500 นะคะอันนี้เป็นตัวเลขนะคะทีนี้ ถามว่า ประเภทความพิการ ที่ปัจจุบันนี้ประเทศไทยจำแนกความพิการอย่างวันนี้ที่มาเนี่ยเราเรียกว่าเป็นผู้พิการทางสติปัญญาถูกต้องไหมคะ นะคะเป็นผู้พิการเป็นหนึ่งในหลายๆประเภทความพิการ ไหนใครทราบบ้างคะว่าประเภทความพิการปัจจุบันประเทศไทยเราแยกออกเป็นกี่ประเภทคะ
8 ประเภทค่ะ
8 ประเภทเหรอคะใช่ไหมคะ จริงๆอ่ะ แยกเป็น7ประเภทเนาะแต่ที่ถามว่าทำไมพี่ตอบ8ประเภทหัวหน้าเดาว่ามันจะมี
พิการซ้ำซ้อนค่ะ
ซ้ำซ้อนถูกต้องแต่ถ้าลักษณะความพิการที่แยกออกเป็นอย่างๆนะคะมี7อย่างนะคะแต่ถามว่าในคนพิการ1คนเนี่ยสามารถพิการได้มากกว่า1อย่างไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้นะคะหลายครั้งเลยเราเจอทั้งพิการ ทางร่างกายด้วยทางการเคลื่อนไหวด้วยพิการสติปัญญาด้วยพิการทางการเรียนรู้ด้วยเป็นออทิสติกด้วยนะคะ หลายครั้งเราเจอเคสคนหนึ่งเนี่ย มีประเภทความพิการในตัวคนเดียวเนี่ย 4-5 ประเภทก็มีนะคะ 4 in 1 5 in 1 3 in 1 นะคะ ก็คือ1คนรวบมาหมดเลยนะคะ ไม่แบ่งใครเลยโลภมากมีใครอยากได้ของแถมแบบนั้นไหมคะคงไม่มีเนาะทีนี้ใน7ประเภทไหนลองมาไล่ดูสิคะ ประเภทแรกเนี่ย พิการอะไรคะ
ด้านร่างกาย
พิการอะไรคะไหนลองไล่มาทีละประเภท
ด้านร่างกาย
ตาบอดเราเรียกว่าตาบอดตาบอดก็คือเราเรียกว่าทางการมองเห็นนะคะเราเรียกทางการมองเห็น ถ้า มีคนเรามีตาสองข้างถูกไหมคะ ถ้าตาบอดหนึ่งข้างถือว่าเป็นผู้พิการไหมคะ ถือไหมคะ
ไม่
ตาบอดหนึ่งข้างมองเห็นข้างเดียว
ไม่
ถือว่าเป็นผู้พิการไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เป็นไม่เป็นอันนี้เราต้องรู้อันนี้เป็นความรู้ที่หัวหน้าจะให้เราไปนะคะ
เพราะว่าพิการมองเห็น
ตาบอดหนึ่งข้างไม่ถือว่าเป็นผู้พิการนะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่าในหลวงรัชกาลที่9ของเรา ท่านใช้สายตาเพียงข้างเดียวในการทรงงาน
ตาบอดหนึ่งข้าง อืม
ตลอดพระชนชีพของท่านมีใครทราบไหมคะ ทราบไหมคะ
ทราบค่ะ
ทราบ ท่านประสบอุบัติเหตุนะคะตอนที่ท่านยังเป็นวัยรุ่นนะคะประสบอุบัติเหตุทางรถนะคะ
นะคะมาได้เวลาถึง
ท่านสูญเสียสายตาหนึ่งข้าง ท่านทรงงานด้วยพระเนตรหนึ่งข้าง มาตลอดชีวิต ถามว่าท่านทรงงานหนักไหมคะ ท่านมีอุปสรรคในการทำงานไหมท่านไม่เคยเอาเรื่องนี้มาเป็นอุปสรรคในการทำงานเลยนะคะทรงงานหนักมาตลอดพระชนชีพนะคะ ตาบอดหนึ่งข้างไม่ถือว่าเป็นผู้พิการนะคะก็ต้องสองข้างนะคะทีนี้ทางการมองเห็นเราเรียกประเภทแรกเราเรียกว่าเป็นคนพิการทางการมองเห็น อันที่สองพิการทางไหนคะ
การได้ยิน
ทางการได้ยินหรือหูหนวกนะคะหูหนวกหูตึงหูไม่ได้ยินนะคะ ก็อันนี้ต้องให้คุณหมอประเมินให้นะคะความพิการประเภทที่1ประเภทที่2ที่หัวหน้าพูดถึงทางสายตาทางการมองเห็นการได้ยินเนี่ยนะคะ แขนขาดได้ไหม ขาขาด ได้ไหมคะ อัมพฤกษ์อัมพาตได้ไหมคะ
ใช่
โอ้ ทำไมกลุ่มนี้ถึงเป็นกลุ่มที่ มีจำนวนเยอะที่สุดคะทำไมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีจำนวนเยอะสุด เพราะอะไรคะ
เพราะรวมพวก
Stop ตรงไหนวะ
อัมพฤกษ์อัมพาตส่วนมาก
อัมพฤกษ์อัมพาตเยอะ